แปดโมงตรงค่ะ วันที่ สิบหก เดือนห้า สองห้าหกเจ็ด เมื่อกี้ได้ยินเสียงหวีดลั่นขึ้น น่าจะเป็นคิวของขบวนธรรมดาที่ สองแปดหนึ่ง ไปกบินทร์บุรี อีกฟากหนึ่งก็จะเป็นใต้สะพานกษัตริย์ศึก หรือสะพานยศเสที่พวกเรารู้จักกันตั้งแต่สมัยโบราณ เมื่อก่อนเป็นสะพานไม้ แล้วก็มีการให้บริการรถเมล์ครั้งแรกในกรุงเทพจากตรงนี้ไปจนถึงประตูน้ำ แต่สมัยก่อนก็จะเป็นรถม้าค่ะ แล้วก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆ จนเป็นสะพานกษัตริย์ศึกในปัจจุบันนี้ ตอนนี้ก็จะมีขบวนรถที่มาจากสายตะวันออกขบวนท่องเที่ยว แล้วก็ขบวนธรรมดาที่จะผ่านจุดนี้ สองแปดหนึ่ง กรุงเทพกบินทร์บุรี ออกจากสถานีกรุงเทพ กำลังมุ่งหน้ามาทางสะพานกษัตริย์ศึก มาแล้วค่ะ เป็น จี อี เอ พอมาถึงตรงนี้มองแล้วเป็น จี อี เอ แต่ไม่เห็นเป็นหมายเลขไหน เสียงครืนมาเลย เครื่องยนต์ใหญ่ๆแรงๆ ด้านหลัง สามเจ็ดสอง มาแน่ๆเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ เลยมองไม่เห็นว่า สองแปดหนึ่ง เป็น สี่ห้าสามหก หรือไม่ แต่ขบวนธรรมดาที่ สามเจ็ดสอง ก็จะเป็น สี่สามศูนย์สาม วันนี้ อันสตอม บรรยากาศช่วงเช้าๆค่ะ แปดโมงหน่อยๆ ที่สถานีกรุงเทพ ปู่ จี อี สี่ศูนย์ศูนย์แปด วันนี้สับเปลี่ยนในสถานีกรุงเทพ ตอนนี้กำลังลากริ้วของขบวนธรรมดาที่ สามเจ็ดสอง ค่ะ หัวดีเซลก็ตามปู่ออกไป หน้าโรงรถจักรตอนนี้ พ่วงกันยาวๆ ทั้ง จี อี Alstom แล้วก็รถดีเซลราง ส่วนหน้า สี่สามศูนย์สาม น่าจะชะลอเพราะขบวนธรรมดาที่ สามห้าหก กำลังเข้ามา สามห้าหกค่ะ จากบ้านหนองประดุก วันนี้เข้าชานสิบเอ็ด วันนี้พ่วงห้าคัน เสร็จแล้วนะก็ออกไปพัก โห คันหนึ่งเข้าชานชาลา อีกคันหนึ่งเข้า โรงจอด อีกคันหนึ่งออกไป สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ